หน่วยปลาสลิด สวัสดีค่ะ พบกับครูฝนอีกครั้งหนึ่งนะคะ สำหรับวันนี้เราจะมาเรียนรู้ในหน่วยปลาสลิด เรื่อง หน้าที่ของอวัยวะต่างๆของปลาสลิดกันนะคะ แต่ก่อนที่เด็กๆจะไปเรียนรู้กัน ครูฝนมีนิทานสนุกๆมาให้เด็กๆได้ดูกันด้วยนะคะ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้ว เราไปดูนิทานกันเลยค่ะ
นิทานเรื่องปลาน้อยผู้แสนดี ณ กลางทะเลใหญ่ มีปลาน้อยตัวหนึ่งว่ายน้ำอยู่ในทะเลอย่างมีความสุข จนกระทั่งวันหนึ่ง เจ้าปลาน้อยมันมองไปเห็นชายหนุ่มคนหนึ่งนั่งเรือเข้ามาที่กลางทะเล แล้วชายหนุ่มคนนั้นก็หยุดเรือและหย่อนเบ็ดตกปลาลงไปในน้ำ แย่แล้ว เมื่อเจ้าปลาน้อยเห็นเข้า จึงรีบว่ายน้ำหนีเข้าไปซ่อนตัวอยู่ในโขดหิน ในขณะเดียวกัน ก็มีปลาอีกตัวหนึ่งว่ายน้ำเข้าไปที่เบ็ดของชายคนนั้นทันที เจ้าปลาน้อยจึงรีบว่ายน้ำตามไป
เจ้าอย่าเข้าไปนะ มันอันตรายมากๆ นั่นไม่ใช่อาหารหรอก
แต่เจ้าปลาตัวนั้นมันก็ไม่ได้เชื่อคำพูดของเจ้าปลาน้อย
เจ้าอย่ามาหลอกข้าเลย เจ้าคงคิดว่าข้าจะมาแย่งอาหารใช่ไหมล่ะ
แล้วเจ้าปลาตัวนั้นก็ว่ายน้ำตรงไปที่เหยื่อทันที จึงทำให้มันติดเข้ากับเบ็ดของคนหาปลาเข้าอย่างจัง มันดิ้นทุรนทุรายร้องไห้ไปมา
เย้ ข้าจับปลาได้แล้ว เจ้าปลาตัวน้อย ช่วยด้วย ช่วยข้าด้วย ข้าเจ็บปวดเอามากๆ โอ๊ยเจ็บ ข้าพยายามเตือนเจ้าแล้ว ใหญ่เจ้าไม่ฟังข้าล่ะ ข้าขอโทษที่ไม่ฟังเจ้า โอ๊ยข้าเจ็บ ข้ายังไม่อยากตาย
เจ้าปลาน้อยก็พยายามจะช่วยเหลือ แต่ในที่สุดก็ไม่สามารถช่วยมันได้ จนเรือลำนั้นก็แล่นกลับชายฝั่งไป นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า จงฟังในสิ่งที่ผู้อื่นกล่าวเตือน จะได้ไม่ทำให้ตัวเองเดือดร้อน แล้วเจอกันใหม่ในนิทานเรื่องต่อไป บ๊ายบายค่ะ
เป็นอย่างไรกันบ้างคะเด็กๆ นิทานสนุกกันไหมคะ ต่อไปเราจะไปเรียนรู้เกี่ยวกับหน้าที่ของอวัยวะต่างๆของปลาสลิดกันนะคะ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้ว เราไปเรียนรู้กันเลยค่ะ หน้าที่ของอวัยวะต่างๆของปลาสลิด ตา ตาของปลาส่วนมากจะทำหน้าที่ในการรับรู้ความรู้สึกในการมองเห็นสิ่งต่างๆในน้ำได้ดี จมูก โดยมากจมูกของปลามีไว้สำหรับสูดดมกลิ่น ถ้าสังเกตให้ดี จะเห็นว่าปลาส่วนใหญ่มีรูจมูกสองรู แต่บางชนิดมีรูจมูกเพียงรูเดียวก็ได้ ปาก อยู่ตอนหน้าสุดของหัว ปากอาจแหงนขึ้น อยู่กึ่งกลาง หรือต่ำลง ซึ่งแสดงถึงลักษณะการกินอาหารของปลา กระพุ้งแก้ม หรือเหงือก ทำหน้าที่กรองออกซิเจน ช่วยในการหายใจ และในขณะเดียวกัน ก็ขับก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ออกมา เกล็ดปลา ทำหน้าที่ช่วยป้องกันอันตรายแก่ตัวปลา และยังช่วยลดแรงเสียดทานของอากาศ คลีบ ทำหน้าที่เปรียบเสมือนแขน ขา ช่วยในการบังคับให้ปลาปักหัว เชิดหัว หรือทรงตัวอยู่กับที่ คลีบหาง อยู่ส่วนท้ายสุดของตัวปลา ทำหน้าที่ช่วยบังคับทิศทาง ให้ปลาพุ่งไปข้างหน้า เวลาว่ายน้ำ และคอยบังคับการเลี้ยว และการทรงตัว เมื่อเด็กๆได้เรียนรู้เกี่ยวกับหน้าที่ของอวัยวะต่างๆของปลากันไปแล้วนะคะ วันนี้ครูฝนก็มีเกมสนุกๆมาให้เด็กๆได้เล่นกันด้วยนะคะ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้ว เราไปเล่นเกมกันเลยค่ะ
นี้พี่วีจะมาเล่นเกมทายคำศัพท์ภาษาอังกฤษกับน้องๆทุกคนเลยนะครับผม เป็นการทายคำศัพท์ภาษาอังกฤษในหมวดของสัตว์นะครับ ซึ่งจะมีคำศัพท์ภาษาอังกฤษที่ถูกพูดโดยผู้หญิงนะครับผมสำเนียงดีมาก แล้วก็ให้น้องๆดูว่ามันตรงกับภาพในข้อใดนะครับ น้องๆพร้อมแล้วลุย ข้อที่1นะครับผม เดี๋ยวจะมีภาพมานะครับ ภาพมาเลยโอเค ฟังศัพท์ภาษาอังกฤษข้อนี้นะครับ
Bat, bat.
พี่จะให้เวลาคิด 5 วินาที หมดเวลานะครับ เมื่อกี้นี้คำศัพท์ที่ได้ยินก็คือกอไก่นะครับ แปลว่าค้างคาว ข้อที่ 2
Shark, shark.
หมดเวลานะครับ เฉลยคือข้อคอควายนะครับผม ฉลาม ข้อที่ 3
Turtle, turtle.
หมดเวลานะครับ เฉลยคือข้อคอควาย เต่า ข้อที่ 4
Dragonfly, dragonfly.
หมดเวลานะครับ เฉลยคือข้อกอไก่นะฮะ แปลว่าแมลงปอ ข้อที่ 5
Gecko, gecko.
หมดเวลานะครับ คำตอบก็คือข้อคอควายนะครับผม เมื่อกี้นี้คำศัพท์ภาษาอังกฤษที่ได้ยินแปลว่าตุ๊กแก ข้อที่ 6
Grasshopper, grasshopper.
หมดเวลานะครับเฉลยคือข้อขอไข่นะครับผมตั๊กแตน ข้อที่7
Goose, goose.
หมดเวลานะครับเฉลยคือข้อขอไข่นะครับห่าน ข้อที่8
Penguin, penguin.
เฉลยข้อที่8นะครับคำตอบก็คือข้อคอควายนะครับ ข้อที่9
Mosquito, mosquito.
หมดเวลานะครับเฉลยข้อกอไก่นะครับยุง ข้อสุดท้ายนะครับผมข้อที่10
Earthworms, earthworms.
เฉลยข้อที่10นะครับคำตอบคือข้อคอควายนะครับผมไส้เดือน
เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆ เกมสนุกกันไหมคะ เด็กๆทายกันได้ไหมเอ่ย วันนี้เด็กๆก็ได้เรียนรู้เกี่ยวกับหน้าที่ของอวัยวะต่างๆของปลากันไปแล้วนะคะ เรามาทบทวนกันอีกครั้งหนึ่ง ตา ไว้มองเห็นในน้ำ จมูก เอาไว้สูดดมกลิ่น ปากเอาไว้กินอาหาร กระพุ้งแก้ม หรือเหงือกช่วยในการหายใจ เกล็ดปลา ช่วยในการป้องกันตัว และลดแรงเสียดทานนะคะ ครีบ เปรียบเสมือนแขนขา ครีบหาง ช่วยในการบังคับทิศทางค่ะ ท้ายคลิปนี้ คุณครูฝน อยากให้เด็กๆรักษาสุขภาพกันด้วยนะคะ เมื่อเด็กๆจำเป็นจะต้องออกจากบ้าน เด็กๆจะต้องสวมแมสนะคะ ตลอดเวลา ล้างมือกันบ่อยๆนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ